สวัสดีครับ ผมต้นครับ เจ้าของร้าน Auto Addict ครับ แต่วันนี้จะไม่ได้มาเป็นเจ้าของร้านครับ วันนี้จะมาเป็นเจ้าของรถ Tesla Model 3 Performance ครับ รถคันนี้ของผมเองครับ ออกวันที่ 17 มีนาปี 2566 นะครับ วันนี้วันถ่ายคลิปครับ 20 กันยา 2566 ครับ 6 เดือนกับอีก 3 วันเจออะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับ 6 เดือนนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งไปแล้ว 7,000 กิโลครับ ถ้า เทียบค่าน้ำมันนะ เทียบจากเอาผ่าละกัน ผมใช้ Toyota Alphard 2.5 เบนซินอยู่นะครับ กิโลหนึ่งประมาณ 5 บาท ถ้าตอนนี้ตีเป็นค่าน้ำมันใช่ป่ะ 7,000 โล เท่ากับเราประหยัดเงินไปแล้ว 35,000 บาท จริงไหมครับ แล้วก็อันเนี้ยผม ไปชาร์จ Supercharge ก็คือจะมีไอคอนสยามที่ไปบ่อยๆนะ ไอคอนสยาม เซ็นทรัลพระราม 3 แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์3ที่นี้ที่ผมไปบ่อยก็ไปชาร์จ Supercharge เวลาไปทีไรเนี่ยจะเหลือแบตเตอรี่ประมาณสัก 20% 18% อะไรอย่างเงี้ย ชาร์จประมาณ 20 ไปถึง 90 หรือ 20 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ข้อเสียก็คือเอารถไปจอดเสร็จใช่ไหมเราเดินเข้าไปในห้างสมมุติไปสั่งอาหาร อาหารยังไม่ทันมาเลยแบตเต็มแล้ว เราก็ไม่อยากเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเสียมารยาทใช่ป่ะ เราก็ต้องเดินลงไปเพื่อไปถอด สายชาร์จอะแล้วก็ไปหาที่จอด อันนี้ก็จะเป็นความวุ่นวายนิดนึง แต่แลกกับความฟรีในการชาร์จถือว่ารับได้ครับ แล้วก็ข้อที่2นะที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีก็แล้วกันก็คือพอเรามีโทรศัพท์ใช่ป่ะมาใกล้มา ทุกวันนี้มันเป็นความเคยชินไปละเรียกว่าสบายจนเคยตัวมีโทรศัพท์ถึงรถเปิด หลายๆคนที่เป็นเจ้าของเทสลาก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับคือเราใช้โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าก็ได้ไม่ต้องถือออกมาไม่ต้องมีกุญแจไม่ต้องกดไม่ต้องมาแตะอะไรก็แล้วแต่บางคนนะที่เขาใช้เป็นมือเปิดยกอะออโต้เขาเรียกว่าอะไรนะด้ามมือเปิดยกอะแทบจะไม่ต้องอะไรเลยเดินมาใกล้ๆมันยกจับเปิดลงไปนั่งได้เลยเหยียบเบรกเปลี่ยนเกียร์ขับไปได้เลยครับเวลาลงจากรถก็เช่นเดียวกันครับ ปิดประตูแล้วก็เดินหนีไปเลยทุกวันนี้ผมต้องบอกตรงๆว่าพอไปขับรถคันอื่นใช่ไหมที่ไม่ใช่เทสลาปุ๊บเนี่ยลืมล็อกรถเลยลืมล็อกรถหรือบางทีเดินมาก็อ้าวรถไม่เปิดมันเป็น เรียกว่าเป็นความเคยชินไปแล้วครับทำให้เราเสียนิสัยนะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คืออันนี้เป็นข้อที่ผมทำเองก็คือผมโหลดลงมานิ้วนึงดังนั้นเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็จะติดนะครับติดท้องสักหน่อยนึงเฉียวๆอะไรแบบนี้ทำให้ชีวิตลำบากขึ้นแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะเกี่ยวกับผมเองนี่ไงมันล็อกแล้วเห็นไหม มันล็อกแล้วอะดังนั้นเนี่ยอย่างปกติบางทีวันไหนไม่ได้เอาคันนี้ไปใช่ไหม พอไปจอดปุ๊บเดินหนีไปอ้าวล็อกรถอย่างว้าลืมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับให้คนที่ กำลังหาข้อมูลอยู่ จะได้มีไอเดียไว้มันเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าใครที่ใช้อยู่เป็นเหมือนผมไหมมาแชร์กันได้นะครับเล่าให้ฟังได้ แล้วก็ปัญหาที่ผมเจอพีคๆนะ เรื่องหนึ่งก็คือผมมี wall box อยู่ที่บ้าน ไม่ใช่ของเทสลานะครับ จริงๆติดมาเป็นปีแล้วแหละยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน ใช้คำว่ายี่ห้อหนึ่งแล้วกัน ไม่อยากพูด เดี๋ยวนั่น ชาร์จเสร็จเสียบใช่ไหม เสียบ สักพักนึงมันตัด มันเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์ว่ามัน not charge ก็คือชาร์จไม่ได้ เราก็เข้าใจว่า เฮ้ย wall box มันเสียแน่ๆเลย เราไม่โทษรถก่อนเราโทษ wall box เราก็โทรไปหา call center ของเขาอะปรากฏว่า wall box บอกปกติ แต่กระแสไฟอะเราดูในแอปอะกระแสไฟที่มันเข้าบ้านเราอะมันต่ำ ก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งอยู่บ้านครับ ชาร์จรถเสร็จปุ๊บเปิดแอร์ในบ้านไฟดับเอาละไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่มันพีคมากก็คือ ผมโทรไปการไฟฟ้าตอนเที่ยงคืน การไฟฟ้าบอกว่าเดี๋ยวส่งรถเข้ามาดู ก็ไฟฟ้ามาถึงหน้าบ้านเลย มารถไฟฟ้าคันส้มๆใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่ BTS นะ ปิ้ง เป็น <laughs> รถการไฟฟ้าครับ มาถึงบ้านตอนเที่ยงคืนเขาก็มาวัดกระแสไฟ เขาบอกว่ามันผิดที่บ้านผมเอง เขาบอกว่าจากมิเตอร์บ้านเราอ่ะ สาย สมมุติว่าจากบ้านออกไปที่มิเตอร์ใช่ไหมจากมิเตอร์อ่ะเขาบอกว่าสายมิเตอร์เราอ่ะไปจ้ำอยู่ในเส้นที่เส้นเนี้ยคนใช้เยอะ เส้น main อ่ะเป็น main ที่คนใช้เยอะ เขาก็เลยบอกว่าเขาอ่ะย้ายไฟให้จากเขาไปจำเส้นเนี้ยไฟมันน้อยใช่ป่ะเขาเลยไปจำอีกเส้นหนึ่งให้ไฟมันเต็ม ก็กลับมาบ้านไฟสว่างชาร์จรถได้ไวขึ้น อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ผมเจอและแชร์ให้ฟังแล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนอื่นนะครับ มีปัญหาว่ามันชาร์จแล้วมันตัด เพราะผมเคยเห็นคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมาแชร์ให้ฟังกันเยอะว่าเฮ้ยมันชาร์จแล้วมันตัดจริงๆมันเป็นที่ไฟบ้านนะครับ ถ้ายังไงลองเช็คเรื่องกระแสไฟแล้วก็ลองเช็คในแอปดูมันจะมีตัวเลขบอกบ้านผมมันตกไปเหลือประมาณ 190 กว่าโวลต์อะซึ่งบ้านเราไฟมา 220 ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ลองดูแล้วกันแชร์ให้ฟัง แล้วก็ ตัวรถใช้มา 6 เดือน 16 มีนาที่บอกไปนะครับ ล่าสุดที่เจอปัญหาแบบตื่นเต้นเลยก็คือวันที่ 14 กันยาวันพฤหัสที่แล้วใช่ไหมน่าจะใช่แหละ วัน 14 กันยา ผมกลับบ้านตอน 2 ทุ่ม จอดรถเข้าไปข้างในเลยครับ จอดเข้าไปในข้างในบ้านเลย เช้าตื่นมาวันศุกร์ที่ 15คิดว่าจำไม่ผิดนะ วันศุกร์ที่ 15 8 โมงกำลังออกจากบ้าน มันขึ้นว่ารถสตาร์ทไม่ได้ ขับไม่ได้ แล้วมันขึ้นเป็นโค้ดว่าซอฟต์แวร์การขับซอฟต์แวร์ไม่สัมพันธ์กับระบบการขับขี่ รถไม่สามารถสตาร์ทได้ ผมก็โทรเบอร์ช่วยเหลือฉุกเฉินเทสลาครับ ก็ โทรไปปุ๊บเนี่ยเขาให้กด1อันนี้แชร์ให้ฟังแบบ สนุกสนุกอ่ะ กด1เป็นคนเขาบอกว่าถ้าฉุกเฉินรถขับไม่ได้หรือยางแตกให้กด1ปุ๊บมีคนมารับโทรศัพท์เขาก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเรียกว่าคุยดีเลยครับแต่ว่าเท่าที่ฟังเท่าที่ผมรู้สึกได้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เทสลาเป็นเจ้าของบริษัทรถสไลด์ที่น่าจะ contact กันเขาก็ถามว่าเอ้ยเราทำอันนี้หรือยังลอง reset หรือยังเอาบัตรอยู่ในรถแล้วมันนั่นไหมอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายคือโอเคประสานงานไวมากไม่ผิดหวังนะก็คือเขาถามว่าเอารถสำรองไหมผมบอกผมไม่เอาก็เลย เขาก็บอกว่าตอนนั้น8 โมงใช่ไหมคุยกันประมาณเสร็จ8 โมงครึ่งเขาบอกเดี๋ยว11 โมงเข้ามาสไลด์ผมก็บอกนะรถผมจอดอยู่ในบ้านรถสไลด์เข้าไม่ได้โอ้ ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยผมก็มาทำงานสรุปว่าเขาก็เอาไอ้ที่รองล้อ มาลองเอาแม่แรงยกไอ้ที่รองล้อมาลองเหมือนเวลาเราไปห้างแล้วรถมันจอดล็อกล้อครับเขาก็ไปจัดการเอาที่รองล้อมาลองล้อรถเราแล้วก็เข็นออกมาเข็นแล้วก็มาขึ้นรถสไลด์ได้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทสลาโทรเข้ามาหาผมบอกว่า เดี๋ยวจะเอารถไปตรวจสอบน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์อันนั้นวันศุกร์ใช่ป่ะพอวันเสาร์ตอนเที่ยงเดี๋ยวนะแล้วในแอปอ่ะมันขึ้นด้วยว่าเฮ้ย รถเนี่ย in service กำลังทำอะไรอยู่รถอยู่ที่ไหนอยู่ขั้นตอน process อะไรแล้วอะไรเงี้ยถือว่าผมถือว่าเขาประสานงานแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เราได้เร็วแต่คำถามนะถ้ามันไม่ได้ไปเสียในบ้านล่ะใช่ไหมอันนี้ฝากไว้ให้คิดกันแล้วกันก็คือเขาก็มาสไลด์แล้วก็เอาไปทำพอวันเสาร์ตอนเที่ยงก็โทรกลับมาว่ามันเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์นะสรุปอาการให้เราฟังแล้วเขาก็ลงซอฟต์แวร์ให้ใหม่ตกเย็นประมาณ6 โมงเย็นก็สไลด์คันเดิมกลับมาส่งที่บ้านครับไม่มีค่าใช้จ่ายถือว่ารวดเร็วมากแล้วก็ในแอปก็กลับมาเป็นปกตินะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมเจอนะเล่าให้ฟังส่วนที่เหลือเนี่ยประหยัดค่าน้ำมันขับสบายขับสนุกแล้วก็ผมว่าเรื่องของ มันเป็นเทคโนโลยีที่เรา น่าเข้าไปใช้อะน่าเข้าไปสัมผัสนะครับรถไฟฟ้ายุคใหม่ตอนนี้ต้องเรียกว่าเริ่มติดใจแล้วสำหรับรถไฟฟ้าผมมีโปรเจกต์ว่าถ้า ปีหน้ามีโมเดล Y ตัว Minor Change นะน่าจะต้องซื้อเพราะว่า โมเดล 3 ก็ดีโมเดล Y ก็ดีเห็นไหมดูดิ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์อะแล้วก็นั่งสบายนะครับแต่เดี๋ยวรอซื้อ Minor Change ดีกว่าเดี๋ยวซื้อพร้อมกันมันจะดูซ้ำกันเกินไปตอนนี้เล็ง BYD อยู่ครับอยากได้ Dolphin ตัว Standard อยากได้สีเทา รถไฟฟ้า ผมว่าถ้ามีการวางแผนการเดินทางมีการวางแผน หาข้อมูลของจุดชาร์จนะครับมีการจองจุดชาร์จมีการวางแผนการเดินทางผมว่าได้เลยอ่ะคือใช้ได้เลยเพราะว่ามันไม่ต้อง service แล้วมันก็ขับสบายด้วยประมาณนี้ครับก็ฝากไว้เป็นข้อมูลครับใครกำลังมองหารถไฟฟ้า เทสลาหรือยี่ห้ออื่นๆก็ตามเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแหละที่เราจะต้องเข้าใจมันและทำความเข้าใจศึกษามันนิดนึงพอเข้าใจมันแล้วเนี่ยแล้วเราจะมีความสุขกับรถคันใหม่ครับผมยังไงวันนี้ผมต้นครับเจ้าของร้านให้ไอเดียไว้ประมาณนี้ใครสงสัยอะไรก็โทรได้เลยครับ 086-321-4000 ครับ ใครออกเทสลามาติดฟิล์มกับผมได้ ใครใช้เทสลาแล้วรู้สึกว่าโช้คแข็งมาเปลี่ยนที่นี่ได้เลยครับ เจ้าของร้านใช้เทสลาครับ เข้าใจเป็นอย่างดีแน่นอนครับผม วันนี้ขอบคุณครับ ฝาก Auto Addict Thailand ไว้ด้วยครับ ทั้งเพจ Facebook และ YouTube นะครับ อยากมี follower เยอะๆครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ